ได้เตรียมตัวถูก
ไม่ใช่แบบว่าเรื่องนี้แบบว่าอะไรคือจุดที่แบบ ยากที่สุดของพี่แปนและแบบอุตส่าห์ทำจุดยากผ่านจุดนั้นมาเพื่อให้แฟนคลับรับชม
อืม อ่า
เอาจริงตอนแรกอะรู้แต่พอมาวันเนี้ยกูรู้แล้วว่าการไลฟ์พวกมึงอะยากสุด ยิ่งมีแผลในใจอยู่เนี่ย
ไม่อยากว่าจุดที่แบบต้องทำการบ้านเยอะสุดคืออะไร
อืม
ก็ หนึ่งเลยคือเราเล่นกับ
มึงก็ฟังพี่มึงพูดสิเอ้ยขอโทษครับ
เอา
เพิร์ดฟังพี่พูดครับครับผมครับ
เอาได้ได้
ไม่รู้ที่หลังจอมันก็คุยกันอย่างนี้นี่
เอาใช่ใช่
ไม่เราก็เล่นกับผู้ใหญ่ไงเราก็ต้องเราเกรงไงเรากลัวทำได้ไม่ดี
อืม
อย่างแบบอย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยเล่นกับผู้ใหญ่มาแล้วหลายคนเล่นกับ
อืม
หลายคนก็จะแบบมีความชินตรงนี้แต่สำหรับกูคือเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแรก
อือฮึ
อืม
ๆเลยด้วยซ้ำมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเกรงทำกลัวกลัวทำไม่ดีแล้วกลัวเป็นตัวถ่วง
อืม
เชื่อว่าแบบหลายๆคนก็คิดอย่างเงี้ย
แต่เห็นว่าคุณแบกทั้งเรื่องเลยนะถ่วงจริงเหรอทั้งหมดเรื่องเดินในคุณเลยนี่ใช่ไหม
ไม่ แบกก็คือแบกเขาเรียกว่าแบกเลขซีนเพราะว่าถ่ายเยอะ
อืมอ๋อ
แบกเลขห้าไว้ในอก
ไอ้โอ้โหมัน
ไม่แต่เอาแบบเจอแบบรุ่นใหญ่เยอะบางทีเก่งไงใช่ไหม
อืมอ๋อใช่ใช่พี่ตอนพี่ถ่ายพี่ก็เก่งเหมือนกันแต่ของพี่แปนนี่คือแบบโหแบบเจอแต่ละคน
อืม ใช่ไหมรุ่นใหญ่
ไม่ตอนกูเล่นกับกันกูก็ยังเก่งเลยเพราะว่าแบบ
ใช่เพราะว่าอะไร
กันเขาคำบอร์ดในวงการ
<laughs> เอ้ยอันนี้แบบว่าแอบ spoil แฟนคลับดีกว่าแบบ
อืม
ครับ
EP แรกเนี่ยผมเชื่อว่าแบบมีคนรอดูเยอะมากทั้งไทยทั้งต่างชาติเลยรวมถึงแฟนคลับกันแฟนคลับเพิร์ธอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
EP แรกนี่แบบมันจะสนุกตรงไหนหรือมันจะมีอะไรที่มันน่าติดตามใน EP แรก
เอาจริงๆไหม
เออ
EP 1เนี่ยกูรอดูพร้อมพวกมึงเลย
อืม
เอาเหรอ
อ่า
กูยังไม่ได้ดูก่อนเลย
ได้แต่ว่าเอาจากในบทสิเอาจากในบทที่แบบว่าเนี่ยออกมามันจะรสชาติไหนมันจะร้องไห้มันจะ
ผมว่าเห็นทีแรก
เศร้า EP แรกเศร้าน่าจะเศร้าเพราะว่ามัน
เศร้าเลยเหรอ
อ่า
จะเขาเรียกว่าปูปมของตัวละคร
อ๋อ
อืม
ว่าแบบ
อืม
<laughs> มึงนี่ ออกรายการมาเยอะเนี่ย เป็นสายแบบ อ๋อ
โอ้ยใช่เหรอพี่เออ
เออ อืมใช่
ไม่ กำลังจะบอกไงว่าแบบเรื่องมันเศร้าไหมอะพี่
อืม
แล้ว
มันก็แบบ relate กับช่วงนี้พอดี
เอามันนี่เลยกับไม่ใช่ไม่ใช่เขาถ่ายเสร็จนานแล้วก่อนจะถึงช่วงนี้ของเขา
อ๋
อ๋
อ่ะ
อ
อ
เออใช่อัมพี่ตอบนี่เมื่อกี้ถามไป
ใช่ก็จะเป็นเรื่องแบบเรื่องปมของตัวละครเทนเนี่ยแหละ
อืม
ว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม
แล้วก็จะดำเนินต่อไปยังไงอะไรประมาณนี้
เออครับ
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้เมื่อไหร่คุณกิรติ
อืม เติ้ลนะเติ้ล
ไม่
อ่ะอ๋อคุณคีรตินี่ใช่อ๋อนี่ผมพูดเลยตอนเนี้ยคืออันนี้ของกันนิดนึงคือ
อ๋อ อ่า
ของกันอ่ะตอนออนเรื่อง Golden Blood อ่ะก็คือเวลานี้แหละ5 ทุ่มรอคุณกิติก่อน
อ่า อ๋อกิติไม่กิรติเหรอ
อ่า
ชื่อคุณกิติเออแ
อ๋อกิติ
คุณกิติเขาก็จะอ่านข่าวอะเนาะอืม
กข่าวสามมิติใช่
แกคุยเยอะ
ก็ผมเข้าใจว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยจะพูดถึงคุณกิติเยอะว่าแบบเอออยากจะดูละครแต่ว่าจริงๆข่าวสารบ้านเมืองก็น่าสนใจ
อ่า เออ
โดยเฉพาะเรื่องอะไรบ้างครับโดยเฉพาะเรื่องอะไรบ้าง
เปิดดูก่อน ตอนนี้ก็ข่าวน่าสนใจเยอะแยะอย่างล่าสุดข่าวกีฬา
โอ้
อ่ะ
มันช่วงนี้มันน่าสนใจ
มันก็ยิงกันเยอะใช่ใช่
ใช่ก็ แมนยูก็เพิ่งชนะสเปอร์ไป3ประต
อ่าใช่ใช่อย่างล่าสุด
ู
ครับผม
ผมยิงไป7 เม็ด
โอ้
คุณยิงไปหรือเปล่า
เสมอกับ
เสมอไงโค้ด
อ๋อเสมอก่อนหน้านี้มีไหมมีไหม
2-2
โอ้ก่อนเนี่ย
ก่อนหน้านี้เอ้ยครูเบนบอกว่า miss you guys
อืม
อ๋อครับคุณเบนก็อยู่ต่างจังหวัดยาว
อ๋อมิซูกาย
ใช่
ไม่ยอมกลับมา
ขาบ้านเลยอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่
คาบ้านใหม่เขาอยู่ต่างจังหวัดแบบคาบ้านเลยไม่ออกไปไหนเลย
อ๋อไม่ถ้าพูดถึงตัวละครเทนนะเขากลับเข้าเรื่องตัวละครเทนนี่ที่แปลงร่างได้ใช่ไหมมี
อ่ะ
อันนั้นมันเบนเทน
นาฬิกา อ๋อ
ผมว่าเทนตอนนั้นเลิกเตะบอลแล้วนะจริงๆใช่
เหรอ อืม
โอ้ทีมแบบนั้นแบบ
แล้วพี่แปน โอเคอันนี้กี่โมงอะ
โอ้ คุณกิติยังไม่มา
อ๋อก็พี่แปนจะ
ก็เดี๋ยวสรุปเลยดีกว่าเราจะได้ตั้งใจดูกันแล้ว
อืม
น่ะ
ก็เมื่อกี้เดี๋ยว
ครับ
มีเซอร์ไพรส์มึงด้วยนิดหน่อยเดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ยมีสไลด์ด้วยเหรอ
เฮ้ย
แต่ว่าหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
อ่า
อ่า
ก็
ผมอ่ะ
ฮะ
ผมอ่ะ
ของมึงไม่มี
อ่า
อ๋อ
ของมึงไว้ว่าหลัง
อ๋อเดี๋ยวแต่เดี๋ยวมี
แต่เดี๋ยวมี
โอเคได้
อ่า
ขอไปศึกษาอะไรมากมากกว่านี้ก่อน
อ่า
อ่
ใช่
พี่ก็รู้อยู่แล้วผมชอบอะไรบ้างแหม
า
ปิกาจูนะ
โอ้ใช่ชอบมากครับใครที่จะซื้อฝากนะซื้อฝากเขาได้นะฮะพี่กันเนี่ย
โอ้โห วนมา ไม่ช่วงนี้เขาประหยัดตังค์กันพี่ก็เข้าใจเศรษฐกิจอันนี้เขาเพิ่งเปิดวันนี้เพิ่งเปิดประเทศด้วย
อ๋อ โอ้ ต้องเก็บเงิน
อืมใช่
เพื่อไปซื้อปิกาจู
ไม่ใช่ก็แบบ
ใช่ก็เต็มห้องเลยตอนนี้แล้วล่าสุดไลน์มาบอกพี่แปน
อืม
เดี๋ยวไปต่างประเทศได้
คือผ่านไปกี่ปีพวกมึงก็จะคอนเทนต์นี้ใช่ไหม
นะฮะ
ต่างประเทศได้ไปประเทศเปิดแล้วไปญี่ปุ่นกันไหมพี่ผม
อ่ะ
อืม
อยากซื้อปิกาจูรู้สึกว่าแบบในห้องมันเยอะเยอะไม่พอ
อ๋อ
มันน้อยมันเริ่มน้อยลงไปฮะ
ใช่แบบเปิดเข้าไปปุ๊บแล้วมันทะลักออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขเล็กๆของผม
คือเนี่ยเขาเป็นคนนอนปิดไฟไม่ได้เลยนะพี่
อืม
ใช่
ต้องแบบมีปิกาจูอยู่ข้างกายเออ
ต้องมี ก็คือแบบปิกาจูมันปล่อยกระแสไฟฟ้าไง ครับผมก็ อีก8นาทีนะฮะผมก็รอดูกันได้ครับแล้วก็อย่าลืมครับ
พี่ถามคุณกิติยัง8 นาทีบอกของผมเขาเคยยิงไปนะครึ่งชั่วโมงอ่ะออน5
เหรอ
ทุ่มครึ่ง
เอาเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าให้กำลังใจเขาเราก็ดู
นี่
แต่ก็เปิดเรียนวันแรกแล้วไง
ข่าวเขา อืมอ๋อใช่วันนี้เปิดเรียนวันแรกแล้ว
ใช่เด็กๆก็ยังใส่แมสกันอยู่
อืม
ชิปเป่งแล้วมหาลัยเปิดแล้วนี่
อืม อ้าวไม่กลับไปเรียนแล้วนี่
นะมหาลัยน่าจะเรียนออนไลน์อยู่ปะ
อ๋อน่าจะใช่ไหม
ดีป่ะ
ดีพี่
ไม่ไปเรียนนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอะฮะ
ไปนะผมมา2 ปี
ก็ชีวิตมหาลัยมึงแบบสบายมากเลยตื่นมาเข้าเรียน
ดี
เฮ้ยมึงแค่เช็คชื่อนี่
เรียนผม
อ๋อเรียนแล้ว
ตอนนี้เรียนคณะอะไร
มาได้ ผมนวัด
จำได้ไหมจำได้ไหมว่าเรียนคณะ
ผมนวัด
นวัต
ใช่
นคร
นวัตกรรม
อ๋
อ๋อนวัตกรรม
เฮ้
อ
อืม
รอดูเทนนะฮะเทนเนี่ยพี่
เทนน้อง
เทน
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 รอดู
แล้วเรื่องนี้คือสนิทกับพี่คนไหนมากสุดนี่กูถามไปเรื่อยเลยเนี่ยกูไม่รู้จะอยู่ตอนไหน
อืม เฮ้ย เดาไหมเดา
อ่ะเออเออแบบเห็นเขาบอกมีพี่เจสันยัง
อ่า มีโอเล่
ยังอีกเหรอ
หมายถึงว่าพี่เจสัน
เจสันยัง
อ๋อพี่เจสันยัง
อ๋อ
มีพี่เต๋า
มีพี่เต๋า
มีพี่ลิฟ
มีโอเล่
โอ
พี่
อ๋อ
ลิฟพี่ลิฟ
อ๋อมีพี่ลี
อ๋อพี่ลิฟโอเล่โอเล่ไม่มา
กูไม่เกี่ยวนะ
โอเล่โอเล่ไม่มา
กูไม่เกี่ยวนะ
ไหว้เขาก่อนเขาดูอยู่ก็โดนหรอกขอโทษครับพี่แปนเขาสั่งมาบีบหลังไมค์มา
อ๋ออ๋อ
อ๋อกูมีบิ๊บหลังไมค์ด้วยจะไลฟ์เนี่ย
อ๋อ ครับผม
แล้วผมก็ <laughs> กูไม่ไรไงกูพูดอะไรมากไม่ได้กูต้องให้พี่แปนพูดเออ
อ๋อ เออ
ก็มีพี่เจพี่เต๋าพี่ลีพี่โย่ง
อ่า
อืม
พี่บอลน่ะสนัย
อืม
ใช่ครับผมก็มีพี่ตุ๊กพี่ก้อย
อืม
โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วสนิทหรือว่าประทับใจกับการทำงานกับพี่คนไหนมากสุดพี่อันนี้ถามไว้เผื่อต้องไปทำงานด้วยอนาคต
่ ก็ถ้าแบบ สนิทแบบสามารถคุยเรื่องบอลได้ก็จะมีพี่บอล
อืม
อืมโอ้ชื่อบอลเหมือนกันเลยนี่พี่บอลน่ะ
พี่เต๋า
บอล
พี่บอลพี่เต๋าพี่โย่งเพราะว่าเชียร์แมนยูเหมือนกัน
อืมครับ โอ้ยแล้วช่วงนี้คุยกันไงพี่
โอ้ ต้องเสียใจด้วยนะพี่แบบ
แต่อย่างแบบอย่างพี่เจอย่างเงี้ย
5-1นะ อืม
อืม
พี่ลิฟอย่างเงี้ยจะไปทางลิเวอร์พูล
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยดีเลยครับพี่
แต่ไม่มีเชลซีนะพยายามหาแล้ว
มันอาจจะแบบเด็กรุ่นผมเชียร์เยอะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าแบบมาตอนด็อกบาร์มาพอดีข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวมันยาว
แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักปีแบบ
ใช่ก็เพิ่งได้แชมป์มา
อ๋อ
ยูฟ่าอ่า
นานๆมาถ้าอย่างกูเนี่ยก็จะแบบเด็ก90
อ่า
อืม
ก็จะแบบเป็นช่วงประสบความสำเร็จอย่างมึงก็มาเรื่อยๆเลยช่วงหลังๆตั้งแต่แบบ
อ๋อ
เออ
2017 2018 2019 2020 2021ก็เริ่มมาเรื่อยๆ
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลอยู่ไหนอะไม่เชลซีอยู่ไหนอะ
อยู่หัวตารางพี่ตอนเนี้ย
ได้วะ
ใช่ ก็ถูกของมึงอะอยู่หัวตาราง
เออใช่โอ้สุดยอดมากเลย
ใจเย็นหน่อย ใจเย็นหน่อยดิจาน
นี่เราแกล้งทำเป็นคนดีไหมเราพูดถึงแบบอันช่วงนี้ครับเขาแบบว่าเปิดประเทศแล้วไม่มีเคอร์ฟิวแล้วอยากให้รักษาตัวไงในพี่แปน
เออ อืม อืม
ก่อนเลยเนี่ย
ครับผมก็เปิดประเทศแล้วแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่นิ่งก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนคอยหมั่นเช็คหมั่นดูข่าวแล้วก็ไปไหนถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องไปจริงๆก็ใส่แมสนะครับผมรักษาสุขภาพอย่างพวกเรา3คนก็จะตรวจ
อืม อืม
ATK กันตลอดนะเวลาทำงานจะมี
ใช่ครับ
สวอปกันตลอดก็เลยแบบปลอดภัยกันพอสมควรแล้วก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนด้วยก็เจอแต่คนกันเองนั่นแหละ
ครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ซีรีส์พี่แปน on ด้วยก็เลยแบบ
อ่า
มึงเปลี่ยนเรื่องไปเปลี่ยนเรื่องมากูตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เออไม่ก็เลยมารวมตัวกันปกติไม่ค่อยได้เจอกันก็
อ๋อ
เออ
เท่านั้นแหละเออ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็เราก็มีงานด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
อืม
แล้วอย่างกันก็ไม่ได้เจอกันนานก็แบบมาพูดคุยมาดูละครไปพร้อมกันแล้วก็แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะติชมไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนั้น
ระดับพี่แปรแล้วนี่
โอ้
สุดยอด
สุดยอดจริง
โอ้ยผมสู้ธนพลไม่ได้หรอกแล้วก็สู้คุณกันนภัทรไม่ได้หรอกชายน้อย
ใช่ไหมใช่น้อย
นาย
อ๋อ
อ๋อ
นาย
นายอ๋อ
แปน
ตัวนี้เลย
อ๋อชายน้อย
ใช่ใช่คุณก็เอากูตั้งแต่ EP 1อ่ะกูจำได้ฮะวันนี้นะมึงเอาอีกแล้วนะ
ชายน้อย ครับผม
ครับผมก็ประมาณนี้ก็อีกประมาณไม่ถึง5นาทีแล้วก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับผมช่อง 3 HD กด 33 นะครับจาก0ถึง10รับรองว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับครอบครัวแน่นอนครับผมแล้วก็สามารถนำคำสอนต่างๆไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้แน่นอนจริงๆแล้วก็เป็นซีรีส์น้ำดีครับผมมีครบทุกรสชาติแน่นอนครับฝากด้วยนะครับจาก0ถึง10ครับถ้าใครสมมุติว่าใครง่วงดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังทาง AIS Play ได้ครับผมสำหรับวันนี้
โอ้ยครบ
เรา3คนขอศูนย์เหี้ยอะไร
ไม่ใช่ก็จากศูนย์
จาก 0 ถึง 10
ผมก็ทำเนี่ย10เนี่ยเออ
เมื่อกี้กูพูดคำหยาบด้วย
เราธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่ธรรมชาติอ้าวต่อครับ
มันถึงขั้นสุดละมึงล้อกูตั้งแต่กูเข้าห้องมา
ทำให้พี่หัวเสียได้นะแม่งแบบประสบความสำเร็จสุด
เออ ไม่ใช่อ่ะต่อต่อ
ได้ครับก็เราสามคนขอลาไปก่อนดีกว่าครับผมแล้วก็
ๆครับผม
ไปดูรอดูกันดีกว่าครับแล้วก็เป็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะฮะ สวัสดีครับ
โคตรจริงจังบ๊ายบาย
<laughs>